โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย ต้องไปออกกำลังกาย แม่พาเช็ดตัวอยู่ไหนแม่ แล้วชุดกีฬาล่ะจะไปออกกำลังกาย หน้าต่าง โอ้ยนี่ไงนี่ไง ตื่นแล้วก็ต้องออกกำลังกาย อาบน้ำก่อน ชุดนี่ เอา กางเกงอ่ะ กางเกงนะแม่ กางเกงออกกำลังกาย มีกางเกงด้วยกางเกงออกกำลังกายอ่ะ สีดำ นี่แล้วก็มีเป็นเหมือนอันนี้นี่เห็นละ นี่ก็มีเป็นเหมือนอะไรกิ้งด้วยอันหนึ่ง ที่ใส่ข้างใน นี่เท่ละ ซื้อมาเนาะอย่างเพียง เป็นเหมือนเกงซับอ่ะ ไม่มี เราเข้าไปอาบก่อนแล้วกันแล้วแม่เตรียมมาให้เด้อ จุด โอ้ ไว้เสื้อ แปรงฟันของผมสี ไหนวะ ไม่เห็นเอาไหนได้ปะเอาเราอาบก่อนเราไปออกกำลังกายกัน เสร็จแล้ว โอ้สันไปออกกำลังกายแล้วแค่นี้ แม่มี10 บาทไหมแม่มีเงิน10 บาทไหม ขอผมจะไปซื้ออาหารปลา เอา โทรไปคุยกับใคร
แม่น โทรเรื่อง
หัวเสือมา10 บาท10 บาทจริงก็ให้อาหารปลา10 บาท เห็น
ค่ะผมก็เพิ่นหอดมือเลย
10 บาท
โทรมาหรอ
ใคร
วันที่5พุ่น
เรื่อง มันมั่วทั่วไปออกฟิตเนสไหมล่ะไปไหม ไม่เลยออกกำลังกายตรงนี้เหรอ วิ่งปั่นไม่ได้ปวดหัวเข่า ก็จะให้ดูแล้วกันว่า ตื่นมาแล้วผมไปทำอะไรบ้าง ดีไหม เป็นการใช้ชีวิตแบบชิวๆจริงๆเลย เจออะไรก็พูด สไตล์ผมเลย เฮ้ยโอ้รถงามเว้ยเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย เจอวัด ก็ต้องเข้าวัด <sighs> หายเครียดง่ายเลยเวลาใครเครียดนะผมว่าหนึ่งเลยไปให้อาหารนกอาหารปล่อยปลา ให้อาหารใน ให้อาหารปลาแบบผมเนี่ยไม่ได้มีที่ เอ้ยยาเฮาเฮ้ยยาเด้อกูยำเลนนะบักอานี่ แหมมาวัดที่ไม่ยำหมาไป โอ้ นะฮะ10 บาทครับ10 บาท เออ ครับ10 บาท1 ถุงครับ โอ้ห่าง ให้แบบใกล้ชิดเลยผมว่า เอ้าทำไมกูลงอีก เฮ้ยทางนี้ปิดวะ อันนี้ครับในตรงลิงก็จะมีที่หยอดเหรียญครับ นี่ครับ จิ้งจก เอ้า ให้ลงไปบ่ โอ้ได้ เอา จะถ่ายแบบนี้ดูสิมันจะถึงล้านซับไหม ไม่ต้องผาดหงผาดโหนอู้ หลายครับ นี่ยังพาบักกันมาตกปลานี่แล้ว ไงพูดดึก โอ้ ไงพูดเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นทิศใจเย็นเท้า อย่าญาติกันอย่าญาติกันครับมีหลายเม็ดมีหลายเม็ด อย่าเฝ้าปานนั้นครับ มันไม่ได้แซ่บปานนั้นเลย นี่บักฮานี่โอ้ขวแม่งกูว่า โอ้ได้มันให้ผมแน่ให้ผมแน่ให้ผมแน่ ไป ยำกันไปญาติกันไปม้วนๆกันไป นี่กูมาเป็นพระเนาะคือ เสียเบิด เออญาติปันเลย โอ้มันอึดอยากมาแต่ใส่เฮ้ย เฮ้ย โอ้ตีหัวใหญ่เลยวะ โอ้ปลาดุก เอามือจับเบิ่งบ่จังหวะ นะอย่าปากนะ เอาไป เอาข้างๆรถเออญาติกันไป โอ้ หักน้ำตัวมึงดิ อุ้ย เออ ใช่เหรอ โอ้ทางนี้เอ้า งาดกันไป แยง10 บาทเหรียญสำเนียกู เฮ้ย อย่าญาติกันนั่นเอ้ย แมงปลาดุกโอ้ใหญ่แมง ใหญ่ผู้ดึก โอ้เฮ้ย ปลาเผือกปลาเผือก ปลาดุกเผือก นี่มันเฮ้ยปลาดุกเผือกครับปลาดุก แมน ว่าพระต้องจับไปต้มกินแน่แล้ววะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปลงคือกู ไปนี่ละไป10 บาทกูมีเงินทำนี่ ไม่ต้องญาติกันปะนั่นเอ้ยกินกันเองไปก่อนกินกันเองไป เอาแต่แล้ว <laughs> มันอาปากทากูเดียง โอ้ย ยำกินดิบๆเนาะกินจะแซ่บครับพี่น้อง โอ้ยไปไปแล้วไป ออกกำลังกายก่อนดีกว่า แต่งชุดมาอย่างดีดิ กิน เดี๋ยวแวะไปร้านก่อนครับแล้วก็ไปรองเท้าอันนี้ใส่รองเท้านี่เลย ว้ายสภาพร้านตอนนี้ จะเรียกว่าสภาพร้านเลย กลายเป็นสถุนร้านไปแล้วเอ้าร้านนี้ปิดไปแล้วโอ้หลายกิจการปิดไปเยอะเลยเนี่ย ไป ไป ที่พอเด็กสมออกกำลังกาย เป็นไงเนาะนี่ ดูสักหน่อยไม่ดูหรอก ดูไปก็เหมือนเดิม โอนแล้วครับโอนไปเกินไม่เป็นไรครับสบายๆทิปให้ทิป แค่นี้พอกินอะไรเยอะๆ ไป ออกกำลังกายพี่ไปออกกำลังกายไป เอ๊ะถึงแล้ว เป็นวันครับเป็นวันวันละ60 บาท เล่นแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่มันจะเล่นเล่นได้ขนาดไหนก็แล้วแต่ ปุ๊บว้าว กินนมกันเลยครับ โอ้ อืมอืมอืม อืมอืม อืม เล่นแบบไหนวะ เดี๋ยวผมอยากเล่นพวก เออ โอ้นี่หนักไป โอ้ อันนี้ดันขา นี่หนักแน่นอน เฮิบ เล่นพวกนี้เล่นพวกนี้ได้ไหม